วันนี้หม่ามีจะมาตัดแว่นนะคะ เพราะว่าทำแว่นหักไปสภาพดังนี้เลย สภาพแว่นคือหักเลยนะคะ ขาแยกออกมาเลย ตรงนี้ก็งอด้วย ก็เลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะต้องไปซื้อ เอ้ย ไปตัดแว่นใหม่จ้ะ ก็คือร้านประจำก็คือหอแว่นที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
เค
หอแว่นค่ะ หอแว่น ขายป้ายด้วย
เป็นแว่นอ่านหนังสือใช่ไหม
แว่นสายตายาว
พอถ้ามีกรอบเดิมมันก็จะได้พอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องตัดไง
และนี่คือสีหน้าของคนที่มาทำ
อะไรนะ อะไรนะคุณอะไรนะ
เดี๋ยวไปดูในคลิป
แสบ มันก็ถ่ายตัวเองอุ้ยถ่ายตัวเองมันก็ได้ เออ นี่ได้ เออ เหมือนซุปตานะ
ไม่เหมือนนะ
มันก็ได้มาถึงตอนนี้นี่ค่อยเปิดกันได้นะ เดี๋ยวโดนดันมากจัง ไงครับ
เหมือน
เหมือนอะไรครับ
เหมือนเด็กเนิร์ด
เหมือนเด็ก แต่ความเบาก็ก็เบาอยู่เออเบาเบา เบา อันนี้เนาะ
โกโก้
ยี่ห้อนี่ New Balance เดินไปถ่าย ยี่ห้อนู้น New Balance อันไหน ใช่ หันมาที่ เป็นไง ต่าง ต่างไหม เหมือนแต่อันนี้มันดูวัยรุ่นหน่อยอันนี้ดูทรงมี
ขอดูสภาพนะ
นี่ไงอันนี้มันดูวัยรุ่นหน่อยหรือเปล่าที่มันมีสีๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ดู เนี่ย ใช่ไหมเออไม่รู้
ก็คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเหรอครับ
อืม
น้องเคยลองดูเพราะน้องเธอ ว้าว เห็นหายตัวเองไหม
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว
อืมป่ะ ของเราก็มียังไม่ใส่เลยของตัวเอง เดี๋ยวเรา
อันนี้ใช่ไหม
กินเป็นค่าสายตาเลยใช่ไหม
อ่าฮะ อย่างนี้ก็ได้มั้งครับไม่เป็นไรมันแนบเฉยๆแค่นั้นแหละ
อันนี้คือเขาก็จะเอาตัวเลนส์เดิมนะคะ เลนส์เก่าที่พังใส่แว่นใหม่ที่เราซื้อ
มีขาวตรงนี้ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ นี่น้องเขาแกะอยู่ แกะทั้งเจียไหมเนี่ยหรือไม่อ๋อวัดเพื่อจะไปเจียนะ
อ่าสักครู่ ใช่ครับต้องเจียครับ
โอเค ใช้เวลาเจียนานขนาดไหนคะปกติ
ผมลองลองลองส่งดูก่อน ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว
อ๋อพี่ไปเดินช้อปปิ้งก่อนได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเอาเนาะ
ได้ครับแต่ผมลองขออนุญาตลองดูก่อนครับ
โอเคดีหอแว่นเวสเกตจ้า คุณพี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ถ่ายหล่อตรงนี้ด้วย
อ๋อ ออกคลิปประจำแล้วค่ะ ไม่ใช่หรอ ออกคลิปประจำแล้ว คือพี่ไปดูเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนมีวัดสายตาเท่าเดิมเลยจ้ะ แต่ถ้าหนูวัดอาจจะเพิ่มแล้วก็ได้นะคราวนี้ ใช่สิ นี่ไป ศูนย์ หัวเว่ยไปศูนย์หัวเว่ยก่อนพี่
คืออะไร
เดี๋ยวเรารอครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะมารับนะคะ เดี๋ยวเราไปหาศูนย์หัวเว่ยก่อน
คืออะไร
ไปดูไม้เซลฟี่ อ๋อนี่แว่น เห็นไหม เออ คุณนายมาก เขาหมอน ทำไมขาเดินกระดอกกระแดกงั้นนะ
เจ็บขา
ทำไมขาเดินกระดอกกระแดก
เจ็บขา
ก็พี่อยากอยากขยโยกไปนี่
มัน super steady ไม่ใช่เหรอ
เออแต่ steady แต่เธอขยโยกขยเยกก็ไม่ไหว
เวล super steady
เล่นใบเสร็จดูสเปีย
เวล super steady เวล
คือไม่เล่นเก่งมันก็ไม่ แป๊บหนึ่งจริงแล้วใส่กล่อง กลับบ้านเสียตังค์ เท่าไหร่นะอันนี้ สามพันสองไม่เกี่ยวกับเลนนะ กรอบเฉย ไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ
อืมกลับบ้านได้สักที
สิ่งนี้คือผ้าเช็ดแว่นนะคะ ที่นอกเหนือจากการที่แถมมาจากกล่องแว่นอันเก่า อันเก่าเราใช้เอ่อ LeeCooper แล้วร้อนหอแว่นแถมตัวนี้มา ส่วนอันนี้เนี่ยที่ไปซื้อมาใหม่ ยังไม่ได้แกะใช้เลยของใหม่มาแหละ เป็นรูปสิงโต หวังว่าแว่นอันใหม่เราจะใช้ได้นานนะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ